โอเคครับผมสวัสดีกันท่านผู้ชมทุกๆคนกันด้วยนะครับตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับผมก็ได้เข้ามาพอดีเป็นแบบพอดีเป๊ะเลยนะ มันก็ได้มีกิจกรรมของ Wonder Box Master Chef เข้ามานะครับก็มันก็จะมีชุดอยู่ประมาณ3ชุดนะที่คนส่วนมากเขาเรียกร้องก็เป็นแบบ ชุดเชฟชายแล้วก็ของผู้หญิงนะครับแล้วก็ชุดของอะไรไอตัวเนี้ยที่เขาอยากได้หน้ากากกันไปใส่อะโอเคผมว่าเราคลิกเข้าไปดูเลยดีกว่านะครับ คือกล่องนี้มันอยู่ราคา25เพชรใช่ไหมแล้วมันก็จะมี ชุดชายนะครับชุดผู้ชาย ก็ประมาณนี้แล้วก็จะมีชุดพวกชุดผู้หญิงนะครับ แล้วก็จะมี อะไรอะกระเป๋าลิงนะยึดเคผมไม่มีนะแล้วก็มีกล่องศพนะครับกล่องศพม้าของเล่นอ๋อแล้วก็มีชุดนี้มาด้วยนะครับแต่ชุดอันนี้ผมมีแล้วนะครับใครยังไม่มีก็สามารถมาหาได้นะ แต่ที่ผมจะมารอบนี้ก็คือผมจะมาเขาเรียกอะไรนะผมจะมาแบบมาสุ่มให้ดูนะครับ เผื่อคนอยากหาชุดนี้ไงว่า60เหรียญน่ะมันใช้ประมาณไหนนะครับ ประมาณไหนประมาณกี่เพชรนะ60เหรียญนี้ ส่วนอันนี้รอบ80เลยนะแต่คนที่ผมเห็นคนที่อยากได้จริงๆเขาได้อยากได้ชุดนี้กันมากนะครับ ส่วนมากผมเห็นเขาจะเอาไป ใส่ที่เอาไปใช้ก็คือหน้ากากอะนั่นแหละครับ ประมาณนี้แล้วกันเฮ้ยผมเอา60พอไหม น่าจะพอเปล่า อันนี้ก็มีชุดพวกนี้ก็เหมือนกันนะก็ประมาณนี้นะครับชุดก็ไม่ค่อยได้มีอะไรมากเท่าไหร่ก็ใครสนใจก็มาสุ่มได้นะครับก็หลักๆก็มีอยู่3ชุดก็คือชุดนี้นี้นี้นะ ส่วนมากที่ผมคิดว่าน่าจะสนใจก็คือชุดเนี้ยชุดเชฟผมว่าอาจจะลองลงมาหรือเปล่าแต่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะแต่ถ้าตามการเรียกร้องผมว่าชุดเชฟน่าจะเยอะกว่าชุดนี้ผมไม่ชัวร์นะเพราะมันต้อง80เลยอะผมก็ไม่รู้โอเคผมว่าเรามาเริ่มสุ่มกันเลยดีกว่านะครับ60หรอ ถ้าใช้10กล่องนี่มัน250ใช่ไหม ให้ผมมีคูปองอะ คูปอง ผมเอา40กล่องแล้วกันแล้วก็ใช้ตั๋วรถนะครับแล้วก็มาเปิดกันเลยดีกว่านะครับว่า40กล่องนี้พอหรือเปล่านะครับโอเค โอ้ได้กระเป๋ามานะครับได้กระเป๋ามาลูกนึง โอ้แล้วก็ได้ <laughs> กล่องศพมาโอ้แล้วก็ได้หัวเชฟผู้หญิงมานะครับ โอเคครับเราก็มาดูว่าเราได้64นะครับเอ้ยถือว่าพอดีนะครับก็ ตีรวมๆก็เสียไป 1,000 เพชรครับผมตีไปเลยชุดนี้ 1,000 เพชรนะ ถ้าคนสนใจนะครับประมาณนี้นะผมว่าประมาณแถมผมได้ของเกินมาแบบ2ชิ้นนะครับก็คือชิ้นนี้กับชิ้นนี้แล้วก็ของตัวละครหัวของผู้หญิงนะครับของเชฟผู้หญิงนะ ผมว่าประมาณนี้ก็โอเคนะครับไม่แพงมากอยู่ประมาณ 1,000 เพชรนะ คนไม่มีก็สามารถไปหากันได้นะจริงๆผมว่าถ้าผมได้60นี่ผมจะแบบจะแลกพวกนี้นะ แต่ผมดันได้แบบ ได้ไปหมดแล้วอะดิ อันนี้ก็เป็นกระเป๋าหรือกล่องศพเนี่ยแม่นางของชิ้นนี้ ไม่บอกด้วยนะครับผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะมันคืออะไรอะ ไหนๆผมก็มาแล้วผมว่าผมไปแลก ชุดเชฟอะไรดีวะ เชฟผู้ชายไหม ผู้หญิงผมว่าผมได้หมวกนี่ผมว่าโอเคแล้วนะ นี่ผมอยากดูแบบดูเต็มชุดมันดูได้ไหม อันเนี้ยเห็นไหมอันนี้มันเต็มชุดนะครับแต่คือแบบ มันไม่มีแบบเชฟอันนี้ให้ผมเห็นเลยว่าแบบเต็มชุดก็ดูอย่างนี้แล้วกัน <laughs> สภาพ ผู้หญิงผมว่าหมวกอะหมวกก็สวยนะครับที่ผมได้มานะ แล้วก็จะมีพวกกระโปรงนี้ถ้ามันได้ครบเซตมันก็จะดีไงแต่ไม่เป็นไรครับผมว่าผมเอาแค่ชุดผู้ชายดีกว่าคือผมมาแค่สุ่มให้ดูเฉยๆนะครับว่าประมาณ60โทเค็นมันใช้ประมาณเท่าไหร่ก็ใช้แค่ประมาณ 1,000 เพชรก็คือ40กล่องเองนะ งั้นเดี๋ยวผมซื้อเพิ่มอีก10กล่องไหม10กล่องนี้มันจะได้ป่าวะ แล้วก็ลดอีก เดี๋ยวนี้ต้องเริ่มลดแล้วเริ่มลดแล้วมีตั๋วมันก็ต้องใช้นะครับเราก็อย่ามืดหน้าตามมัวใช้แบบว่ารีบกดซื้อนะ ผมว่ามันเยอะเกินไปเปล่า มันเยอะเกินไปเปล่าวะ10ปอถ้าผมอีก10ผมว่าผมน่าจะได้แล้วนะ แค่16เองนะแต่มันช็อตแรกมันเกลือมากเลยอะไอช็อตแรกที่ผมได้แบบทีละชิ้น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 น่ะ ถ้าโชคร้ายคือผมได้10ผมว่าซื้อแค่10กล่องผมว่าน่าจะได้ละ เอาแค่10ดีกว่านะ250ผมจะได้ไม่ต้องไปเยอะเกินไป โอ้โหได้กระเป๋าซ้ำด้วย เฮ้ย74เวรกรรม โอ้โหเกลือเลยครับเมื่อกี้ <laughs> แต่ต้องบอกว่ามันก็ยังดีนะครับคือผมก็ซื้อเพิ่มอีกนิดนึง6กล่อง150 250โอ้โห400พอดีเลยเมื่อกี้ถ้าผมซื้อ20กล่องนี้น่าจะจบไปแล้ว <laughs> ไม่รู้นะไม่รู้ว่ามันจะไม่ได้ไงงั้นเอาสัก5กล่องไปก่อนละกันเผื่อมันจะได้เลยนะครับ โอเคได้เลยนะ โอ้โหเกินมา2แต้มไม่เป็นไรครับไม่เป็นไรโอเคผมขอเลือกแลกตัวผู้ชายไปแล้วกันนะครับสำหรับเชฟก็นี่ครับก็ประมาณนี้นะคลิปนี้ก็ถือว่าสูญเสียโดยรวมก็เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวผมขอไป คำนวณก่อนแล้วกันนะครับว่าผมเสียไปทั้งหมดเท่าไหร่นะ ขอเวลาแป๊บนึงแล้วกันนะ ตอนนี้ก็เหลืออยู่ 8,300 นะครับ โอเคครับผมตอนนี้ผมก็ได้ไปทำการบวกลบคูณหารไปที่เรียบร้อยแล้วนะคือผมเสียไปทั้งหมดก็แค่ 1,222 เองนะ แต่คือผมใช้บัตรส่วนลดไปด้วยไงแต่ใช้ไปทีนึงนะครับใช้ไปลดไป150นะ ถ้าคนสนใจที่แบบว่าจะมาเสี่ยงดวงในการที่หาชุดนี้นะครับชุดผู้ชายชุดเนี้ยนะที่ผมมีแล้วอะ เนี่ยไอชุดนี้เลยเนี่ยที่หาหน้ากากกันผมว่าบางคนยังไม่ได้ไงผมว่ามันก็ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับก็เสียประมาณ40กล่องก็ประมาณ 1,000 เพชรนั่นเองนะครับ คือถ้ารวมทั้งหมดผมเสียไปทั้งหมดก็55กล่องนะครับ ผมเสียไปทั้งหมด55กล่อง ประมาณนี้นะครับถ้าใครสนใจก็ มาสุ่มกันได้นะจริงๆผมก็อยากแลกชุดผู้หญิงอยู่เหมือนกันนะครับแต่บังเอิญผมได้หัวผู้หญิงมาแล้วดิผมก็เลยปล่อยไว้ดีกว่านะครับแล้วชุดพวกนี้ผมก็ไม่ได้อยากได้เท่าไหร่นะครับ มันก็เหมือน feel ชุดนี้แหละที่ผมก็ ไม่ได้อยากได้ขนาดนั้นนะผมก็เลยไม่ได้มาสุ่มเท่าไหร่นะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็มาสุ่มให้ดูนะสำหรับ กดผิด <laughs> กดอะไรไปเรื่อยจริงๆเลยตอนเนี้ยสำหรับคนที่สนใจนะครับสำหรับคนที่สนใจชุดเหล็กหลอมอะไรนี่แหละสักอย่างแหละที่ผมเห็นเขาพูดกันนะหน้ากากมันก็เท่ดีเหมือนกันหรือเปล่า ไหนว่า เอ้าไม่มีเหรอ นี่ไง นี่นะครับ ก็เป็นหน้ากากตัวนี้เองที่เขาหากันนะก็ใครสนใจก็หาได้ก็เรทอยู่ก็ประมาณ 1,000 เพชรนะครับถ้าไม่มีบัตรส่วนลดแต่บัตรส่วนลดซื้อได้นะครับสามารถเอามาซื้อได้จากโทเค็นตรงนี้นะแรงโทเค็นนี่ FF โทเค็น มันจะอยู่ อันไหนวะ นี่นะครับมันจะอยู่อันนี้นะเราก็สามารถมาซื้อได้มีต้อง3บัตรเลยนะครับ3บัตรเลยนะก็ถือว่าค่อนข้างที่จะถูกนะครับลดต้อง150เพชรกันเลยทีเดียวก็มีต้อง3บัตร คือยังไงมันก็ลดให้เราต้อง150เพชรนะครับถ้าใครสนใจก็อย่าลืมมาซื้อแล้วก็มาแลก FF Token ตรงนี้ได้นะครับเพราะมันประหยัดพอสมควรนะครับสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีเพชรนะครับก็โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ต้องขอจบไปเพียงเท่านี้นะครับก็เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ